เปิดใจทิดแจ๊ส สรวีย์ นัทธีอดีตมิสทิฟฟานี่ สองพันเก้า ยอมสละตำแหน่งงานเงินชื่อเสียง เพื่อบวชเรียนห่มผ้าเหลืองนานถึง เก้า ปี
หลังจากที่ทิดแจ๊ส สรวีย์ นัทธีค่ะ หรือพระแจ๊สอดีตมิสทิฟฟานี่เข้าสู่ทางธรรมบวชเรียนมานานถึง เก้า ปี วันนี้นะคะได้เวลาเข้าสู่ทางโลกอีกครั้ง ด้วยการลาสิกขาที่ประเทศอินเดีย โดยที่แจ๊สนะคะเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการประกวดมิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์สปี สองพันเก้า และเป็นผู้ชนะครองมงกุฎมาได้สำเร็จ รวมไปถึงนะคะยังเป็นตัวแทนประเทศไทยค่ะ เข้าร่วมประกวด Miss International Queen ปี สองพันเก้า และสามารถผ่านเข้ารอบ สิบ คนสุดท้าย รวมไปถึงคว้ารางวัลชุดประจำชาติมาฝากคนไทยได้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะพระแจ๊สค่ะได้ตัดละทางโลกนะคะ ทั้งชื่อเสียงเงินทองรวมไปถึงสละตำแหน่ง Miss Tiffany Universe สองพันเก้า ตัดสินใจค่ะเข้าอุปสมบทที่วัดเลียบเขตเทศบาลนครสงขลาซึ่งเป็นวัดบ้านเกิดของตนค่ะ เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา โดยได้รับฉายาค่ะว่าเป็นพระมหาวิริโยภิกขุ หรือผู้มีความเพียรยิ่ง และได้สัมภาษณ์ว่าการบวชครั้งนี้เนี่ยเป็นการบวชเพื่อศึกษาธรรมะ ไม่ได้การบวชเพื่อเป็นหนีการหนีปัญหาแต่อย่างใด ซึ่งพระแจ๊สค่ะลาสิกขาสั้นๆค่ะในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และกลับมาบวชใหม่ค่ะ พร้อมเดินหน้าแสวงบุญที่อินเดีย และถือศีลสายกรรมฐานนั่งสมาธิอย่างเคร่งครัด จนตระหนักได้ถึงบาปที่ตนเคยกระทำไว้ จากนั้นค่ะ พระแจ๊สค่ะได้โพสต์ขอโทษสามบุคคลดังกล่าวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางออฟชนะพล ปอยตีชดา และคุณซูซาน ที่ได้เคยทำกรรมไม่ดีกันไว้กับสามคนนี้ในอดีต จนเรื่องราวดังกล่าวนั้นยังคงวนเวียนอยู่ในจิตใจ มีผลต่อให้การทำสมาธิทำให้ไม่สามารถฝึกจิตสมาธิได้สูงมากกว่านี้ และตลอดเวลาที่พระแจ๊สบวชที่ประเทศอินเดียค่ะ อยู่ในศีลในธรรมอย่างเคร่งครัด ทำนุบำรุงรักษาพระพุทธศาสนาที่อินเดียจนแข็งแกร่ง จนได้ความเคารพเลื่อมใสค่ะจากผู้แสวงบุญมากมายเลยทีเดียว จนกระทั่งล่าสุดค่ะ พระแจ๊สเองก็ได้ตัดสินใจลาสิกขาที่ประเทศอินเดีย เข้าสู่สถานะทิดแจ๊สกลับสู่ทางโลกอีกครั้ง ซึ่งถือว่าเป็นการกลับสู่ทางโลกในรอบ เก้า ปีของทิดแจ๊สเลยทีเดียวค่ะ
นะคะก็ขออนุโมทนาบุญสาธุนะคะกับทิดแจ๊สด้วยนะคะที่ได้บำเพ็ญกุศลนะคะบวชเรียนนานถึง เก้า ปีค่ะ แล้วก็นะคะมีธรรมะดีๆนะคะ มาฝากทุกคนด้วยนะคะว่าชีวิตคนเรามันสั้นค่ะ จงหมั่นสร้างความดีไว้เยอะนะคะทำบุญกุศลไว้ การทำบุญไม่จำเป็นต้องทำเพียงแค่ที่วัดอย่างเดียวค่ะ เพียงแค่จิตใจเรานั้นเป็นกุศลก็แค่นี้ละค่ะ เราก็สามารถที่จะได้บุญกุศลใหญ่ติดตัวเราแล้วค่ะอ่ะเอาเป็นว่านะคะ ติดตามข่าวสารกันได้ใหม่ค่ะได้ที่ Facebook Fanpage มาดามเม้าท์ YouTube มาดาม Channel และ TikTok มาดามเม้าท์สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ